สวัสดีค่ะ ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออก ภาพที่เห็นตรงหน้าก็คือ บ้านตัวอย่างค่ะ ที่บ้านตัวอย่างมีอะไรบ้าง เป็นรีสอร์ทกลางสวนผักนะคะ ดูไปไกลๆ อ้าว เดี๋ยวเราต้องซูมแล้วล่ะ ซูมเข้าไปดูซิมีอะไรบ้าง ข้างหน้านี่ก็คือแปลงผักบุ้งค่ะ ถัดจากแปลงผักบุ้งก็จะเป็นแปลงกะเพราค่ะ มาดูด้านนี้บ้างนะคะ อันนี้ก็แปลงกะเพราเหมือนกัน กะเพราเหลือง แล้ว เอ้ย ไม่ใช่สิคะ กะเพราเขียวกับกะเพราแดงค่ะ เพราะว่าเราจะต้องปลูกส่งไปที่ร้านสวนเกษตรตั๊กแตน บายคอฟฟี่ที่บ้านพลุค่ะ ที่นั่นผัดกะเพราเป็นเมนูเด็ดของร้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องปลูกกะเพราให้เต็มสวนเลย มาซูมดูความงามใกล้ๆของบ้านตัวอย่างของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยพักได้แล้วค่ะ แต่อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังโอเคค่ะ พักได้พักได้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ในบ้านก็จะมีห้องน้ำในตัว มีสถานที่นั่งเล่นตรงที่สีชมพูนั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นณที่นั่งเล่นที่ทานอาหาร ตอนนี้ที่บอกว่ายังไม่สมบูรณ์แบบ สิ่งที่ขาดก็คือว่าจะทำครัวไทยไว้ด้วยนะคะ เนี่ยมองทะลุถัดจากที่นั่งเล่นที่เป็นเรือนสีชมพูอะค่ะ ก็จะเป็นครัวไทยค่ะ ซึ่งอยู่ระหว่างรอติดเตานะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่มาพักโดยไม่อยากจะปรุงอาหาร ให้เราปรุงให้ก็จะมีเมนูผักบุ้งผัดกะเพรา แล้วก็เป็ดไก่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ส่วนอาหารว่างเราก็จะมีเสาวรสค่ะ เสาวรสที่ซุ้มเสาวรสนี่ถัดจากบ้านตัวอย่างนะคะ ดูอีกรอบดูอีกรอบนี่บ้านตัวอย่างถอยกลับไปหน่อยนะคะ ตูมเยอะแล้ว นี่นะคะก็จะเป็นซุ้มเสาวรสค่ะ ก็จะเป็นอาหารหวานไม่หวานนะเปรี้ยวเชียเปรี้ยวกำลังดีค่ะ จะบอกว่าเปรี้ยวทั้งหมดก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่ามันก็มีรสหวานแปร่มๆอร่อยค่ะ แล้วก็มันก็ยังมีวิตามินซีที่สูงมาก สูงกว่าส้มอีกนะคะเสาวรสเนี่ย พอดีฝนตกไม่กล้าที่จะเอากล้องออกไปข้างนอกกลัวเปียกฝน เราก็ดูแบบทัวร์ชะโงกนะคะ ที่ซุ้มเสาวรส เดี๋ยวมีคลิปอื่นเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ให้นะคะ ไว้ดูเสาวรสค่ะ ฝากติดตามสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบค่ะ บ๊ายบายจ้า